สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่มีเมนูเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเก็บเห็ดให้ได้กินโดนๆ ครับผม ถนอมเห็ดนั่นแหละครับ ถนอมเห็ดฟางไว้กินโดนๆ พี่น้อง อันนี้เฮาก็ซื้อมา เห็ดฟางนี่เฮาซื้อมา มันกินบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พี่น้อง อันนี้แหละครับผม เห็ดฟางพี่น้อง บัดทีนี้เฮาสิเฮ็ดไว้ให้มันได้กินหลายๆ มื้อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งสูตรเขาเจ้ามาคือกันครับผม บัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดตามเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้อง เฮ็ดกันเลยครับพี่น้อง มาสิล้างก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ล้างให้มันนี่ก่อนครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ค่อยๆ ล้างทีละดอกก็ได้พี่น้อง หรือเนาะ โอ้ย มันสิเปื่อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ บ่ได้การแล้ว เราต้องฟ้าวเฮ็ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง ครับ นี่พี่น้อง ใส่ลงไปโลดครับผม โอ้ย มันฮ้อนพี่น้อง มันเอาไหม เห็ดมันทับกันหลายครับผม ไปซื้อเขามาพี่น้อง ซื้อมาแล้วบัดทีนี้เฮ็ดกินบ่ทันแล้วพี่น้อง เนี่ย โอ้ โอ้ ฮ้อนวืดๆ เลยครับผม โอ้ เทใส่หมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ บึ้นเลยครับผม นี่นะครับพี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้อง ครับผม ดอกพอดีพอดีเลยพี่น้อง พอดีกิน ตอนแรกก็ว่าสิปิ้งป่นล่ะพี่น้อง ปิ้งตำแจ่วครับ บัดทีนี้มัน มื้อเช้านี่ก็เลยกินไปแล้วพี่น้อง ก็เลยแบบว่าต้มป่นไปแล้วนะครับ ก็เลยบ่ได้ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ที่นี่เดี๋ยวเราไปเอาน้ำขึ้นครับพี่น้อง เปิดเตาแก๊สเลยครับผม เปิดแล้ว แล้วพี่น้อง เปิดเตาแก๊สกับใส่น้ำ ผมก็ใส่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้คือบ่แม่นเฮาเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาจำสูตรเขาเจ้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพาเฮ็ดก็เลยมาเฮ็ดตามเขาเจ้าแหละพี่น้อง คันเฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้กินพี่น้องเนาะ มันก็สิเน่าก่อนครับผม เดี๋ยวครับ รอให้มันเดือดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาเห็ดใส่ครับผม น้ำก็เดือดแล้วพี่น้อง มันพี่น้อง นี่แหละครับผม วันนี้เฮาก็เอาเห็ดใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดใส่ลงไปเลยครับผม นี่แหละพี่น้อง เอาเห็ดใส่ลงไปเลยครับ ผมใส่หมดก่อนพี่น้อง ใส่หมดทีเดียวโลดเนาะพี่น้อง โอ้ ต้องบักหลายพี่น้อง คันแม่นบ่เฮ็ดแบบนี้ มื้อเช้ามานี่กินบ่ได้เด้ครับนี่ เน่าหมดเลยพี่น้อง เทลงหมดเลย นี่แหละพี่น้อง เห็ดฟางพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ตกโลละ 80 ไปแล้วพี่น้อง โลละ 70 80 นี่แหละครับผม อันนี้ก็โลหนึ่งพี่น้อง ซื้อมาเมื่อเช้านี่ครับผม ป่นกินไปแล้วหน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็กินบ่ทันเนาะ ก็เลยได้เอามาเฮ็ดแบบนี้ไว้แล้วพี่น้อง เฮ็ดไปได้กินมื้อหลังครับผม หาทัพพีคนกันพี่น้อง นั่นบ่มี ใส่นี่แหละครับผม ใส่นี่พี่น้อง เอาให้มันลวกสุกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่สุกปานใดครับผม เห็ดมันเริ่มสิดอกบานแล้วพี่น้อง มันก็แตกออกจากกันนะครับผม เริ่มแล้ว น้ำปูมหมดเลยครับผม พอแล้วครับพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับผม บัดนี้เราสิไปเทเนาะพี่น้องเนาะ จะไปเทล้างพี่น้อง ออกก่อนครับผม ตัวนี้แหละพี่น้อง น้ำมันไหลอยู่พี่น้อง ตรงนี้เขาก็ตักใส่ถ้วยเลยครับผม น้ำมันจะไหลอยู่พี่น้อง นี่ครับผม สิได้เอาไปกินมื้อรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม มื้อรุ่นเฮาสิแกง เฮาสิป่น หรือว่าเฮาสิเฮ็ดหยังก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ล่ะพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้ว เฮาก็เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเย็นก่อนพี่น้อง พอให้มันเย็นเฮาก็สิไปใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับ มันก็คือสิได้หลายมื้ออยู่ดอกพี่น้อง นี่แหละครับผม ถนอมเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง